โอ้ยยังจะมีต่ออีกเหรอเนี่ย
เสียงเด็กแน่นจังวะ
แน่นพอๆกับโอ้ย
โอ้โอ้ยเหี้ยโอ้
ฮะ หลักการผีไฟดับเหมือนเดิมเหรอ
เอา
สมบูรณ์
เอาเชี่ยดาบไปโอ้โอ้เชี่ยโอ้
เราแบบลูกผู้ชายอ้าวเฮียกูตกแมป
ทำไมเราเห็น โอ้
เอ้า อยู่กูก็กลับมาตรงนี้เอ้า <laughs> เกมดี
แล้วแม่งเหลือเลือดให้กูแค่นี้ด้วย
เชื่อในเซนไหม
มึงดู โอปาคิยูโดแอปเปิลโอ้ย
ไอเกโอชีนิโกโดย เกมมีโกโด
อุ้ย
เอ้าเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮียเลย
เฮียอะไรเนี่ย
What?
นี่ขนาดไปดู YouTube มาแล้วแต่กูดูไม่จบนะเว้ย กูไม่รู้ว่าตรงนี้คืออะไร
โอ้เอ้ยอ๋อ
เฮ้ย
โอ้
มึงเชื่อในเซนไหม อ๋อ
เฮ้ยเอ้ย เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเราต้องไล่มาตรงนี้ แล้วก็เอาตรงนี้
ตรงนี้
แล้วก็ตรงนี้ขึ้น
กูรู้สึกว่า
แล้วก็ตรง
กูรู้สึกมันต้องเอาไอ้สีม่วงที่นี่ลง ที่มัน
ใช่รถอะ
เฮ้ยนี่ไงเราต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยเอาตัวเนี้ยเข้าล็อกตรงนี้เว้ย
ไหน
เข้าล็อกไอ้สองอันเนี้ย
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
เนี่ยไอ้สีเงินตรงเนี้ยเข้าล็อกไอ้สองอันเนี้ยมึงเห็นปะข้างล่าง เห็นข้างล่างปะ
กูมืดไม่เห็นเหี้ยเลย
คือ มึงเห็นไอ้สีน้ำเงินเอ้ยแป๊บนึงเอ้ยแป๊บ เอ้ยโอเคกูรู้แล้ว
สีน้ำเงินอันไหน
เอ้ยแป๊บแป๊บนี้แป๊บแป๊บ
กูเชื่อแล้วกัน
ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นโอ้เชี่ยพ่อมึงนะ
สีน้ำเงินอันไหน
แป๊บนึง ใจเย็นดิ
เกิดสงสัยไงเผื่อจะช่วยได้
สัตว์เลยอ๋อโอเค โอเค
แล้วก็เอาไอ้สองนี้ยัดมาขึ้น
โอเค
แล้วกดคลิก แล้วไงต่อเหรอ
แล้วไงต่อ
มันแคร็กแล้วอ่ะแสดงว่ามันต้องมีทางปลดล็อกใช่ไหมอ่ะ ตอนนี้ อุ้ยเหี้ย
อุ้ยสัตว์
นี่ไงกูอะไรอ่ะ
ฮะ What are
เอ้ยอันนี้มันอะไรอ่ะ What คืออะไร
What are we
broken stone หินที่พังแล้วเหรอ What are we
แปลว่าอะไรวะ
แปลไม่ออก
เชี่ย
What เหรออะไร คือพวกเราเหรอ
พวกเราคืออะไร
พวกเราคืออะไร
นักเลง
เฮ้ยก็เหี้ยอะไรสัตว์
ฉันคือใครใครคือฉัน
ได้หินที่พังมาแล้ว แล้วหินที่พังนี่จะเอาไปทำอะไรได้
เอาปลาใส่หัวผีเหรอ
เออน่าสนใจดีนะ
ไอ้เหี้ย
วิธีลูกผู้ชายอย่างเราต้องรับมือผีด้วยความเกเร
เอาไอ้เหี้ยอยู่นี่
อากาไม่เห็นทางตรงได้ไหม Let's go
โอไปจียูโดโอเจจี
และทำไมกูต้องไอ้ก้าแล้วทำไมกูต้องเดินหลังมึงตลอดเนี่ย
เออเพื่อนเรามาเจอห้องสวิตช์แล้ว
เอาบ้าบอ
อุ้ย โอ้ไอ้แค่ชิ้นส่วน
แสดงว่าเราต้องหาไอ้ชิ้นส่วนหนึ่งเพื่อที่จะปลดล็อกประตูมิติ
ที่สุด อ๋อให้ตายโอ้ โห
อะไร
โอ้เชี่ย
อะไร
ผีมาโอ้
อุ้ย โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้
เออ
โอ้
มาเลยมาเลยมาเลยเออ
เกิดเหี้ยเลย
อ่ะฆ่ากูเลยมึงฆ่ากูเลยมึงฆ่ากูเลยมึงฆ่ากูเลยถ้าเกิดมึงจะไวขนาดนี้นะ
เฮ้ยแต่ไม่จำไม่จ
มึงฆ่ากูเลยถ้าเกิดมึงจะไวขนาดนี้
อย่างน้อยมันก็ไม่จำว่า
อ่ะกูรับแบบลูกผู้ชาย โอเคว่ามึงต้องหาชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่ง
โอเค
อ้าว อย่าบอกนะว่ามึงเดินไปก่อนแล้วอะ พวกคิดนี้ไม่รอ
พวกกูเกิดมาพวกกูว่าเดินทางกันแล้วเนี่ยเฮ้ย
เมื่อกี้เราไปทางซ้ายเอา
อะไรวะ
อ๋อเจอแล้ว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 
เชี่ยผี
โอ้ยเหี้ยผีไกด์ผี
โอเคโอเคโอเคอุ้ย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 มันแทง
เออได้เทปมาแล้วไงต่อ
ศอกกู ไปที่ห้องนั้นดิ
เปิดทีวี เปิดทีวีแล้วไง
หาห้องที่จะทำ อุ้ยเหี้ยผี โอ้ยเหี้ย
เอาเปิดอ๋อ
อะไรเนี่ย
จอดับ
เปิดทีวีแล้วจบ
อ๋อเปิดทีวีแล้วจอดับอ๋อ
โอเคมันน่าจะมีเกี่ยวกับอะไรสักอย่างแหละ
เดี๋ยวนะทำไมเราว้ามาอยู่คนเดียว
อ๋อ
ไม่ไม่เอางี้ดิ
มึงอยู่ไหน
ไม่ว้ามาอยู่คนเดียว อืม
ไกด์กูไกด์กูมาแล้วเอาพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
เออกูกำลังหาอะไรสักอย่าง ที่น่าจะเอาไปต่อกับไอ้ตรงนั้นได้
เอ้าเออไอ้เหี้ยกูก็มา
ส่วนเราอยู่คนเดียว
เอ้ากูเดินกลับมาตรงแรกเฉยเลย
เฮ้ย
ทามมันเดินอะไรได้ปะหรือว่าแค่อยู่คนเดียวโดนขัง
คนเดียวในห้องเป็นไม้ไม้
แสดงว่ามันต้องทำอะไรได้สัก
อ๋อเจอแล้วเจอส่วนละ
เอ้า
เจอชิ้นละ
แสดงว่ามึงก็ต้องกลับมาก็แสดงว่า ในมิติทีวี เข้าไปในมิติทีวีเหรอแล้วก็เอาไอ้เหี้ยชิ้นส่วนกลับมาต่อตรงนี้
ใช่มีทีวี โอเคได้ชิ้นส่วนสองอันละ
โอเคพ่อมึงไอ้ก้าหาห้องที่มันเป็นชิ้นส่วนเว้ย
โอเคเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เหี้ยเอ้ยแล้วมึง
กูเปิดแล้วกู
อุ้ยเหี้ยผีกู
ตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยท้องฟ้าไอ้เหี้ยจบปะวะ ว้าวเข้าไป
โอเค กูวับกูวับกูวับกูจอขาวแล้ว
โอ้ย
ขอบคุณขอบคุณ
อ๋อเหมือนกัน
โอเค
จบไหม
จบไหม
จบ
จบเถอะ
จบไหม
โอ
จบ
โอ้
กระจกสามบานนี่เหี้ยหมายความว่าไงอะ
้ยชิต โอ้ fucking shit
เอาเดินต่อไปไม่ได้ด้วยเอาอ๋อ
โอ้ โอ้
cutscene cutscene cutscene
เฮ้ย
โอ้จบ
เอะเรา
chapter 1ยัตตา
เดี๋ยวนะ จบ chapter 1มันมีสอง chapter สาม chapter
ยัตตา
โอ้ไอเซียสอง
เออเราทำสำเร็จ
ไอเอียสองชัดเออ part สอง part สาม
อ๋ออันนี้มันพวก chapter 1หมดเลย
ใช่เหรอ
เออ
เออว่ะเอาเราเล่นทีเดียวจบแบบมาราธอน
โอ้
โอ้โอ้เจ๋งว่ะ
ไอ้เหี้ยจีเค
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ
เหนื่อยมากเหนื่อยมากครับผม
โอ้
กูไม่รู้จะพูดเหี้ยแล้วบอกไม่ถูกแล้ว
บอกไม่จี้
โอเค
บอกไม่จี้เลยครับ
เอเชียในเซนก็จบแล้ว
มันไมก้ากับดาเคนขนาดนั้นเลยเอ้ยมันไมก้ากับไลเคนขนาดนั้นเลย
เอ็น ตัวเพื่อความแน่ใจตรวจสอบอีกทีดูว่ามันใช่ป่ะ
โคตรเหี้ย อ่ะ เอ้ยแต่มันเขียนกำกับไว้ขนาดนั้นเลยนะ chapter 1อ่ะ มันก็น่าจะใช่แล้วปะ
ลองดูก่อนลองดูก่อน
อ่ะ แสดงว่า
เชื่อดูก่อน
เราเล่นมาราธอนจนจบเลยจริงๆนะเนี่ย
เอาจริงอะแค่ว่าเราลงไปไอ้ชั้น
อ่า
ไอ้ห้องตรงนั้นเว้ย ไอ้ห้อง
chapter 3มันเริ่มตอนไหนนะ
เริ่มจากที่พวกเราลงลิฟต์มา
มันเริ่ม ตอน
โอเคโอเคเออใช่ใช่
ที่พวกเราลงลิฟต์
อ่ะ
อ่ะลองดูกูจะโหลดเสร็จก่อนเว้ยถ้าเกิดกูตอบว่าใช่ก็แสดงว่าจบ
ตอนนี้กูดูไลฟ์มึงอยู่
โอเค3 เลเวล What the fuck is this shit
What the fuck
อ๋อใช่ใช
ใช่ใช่
่
ใช่
สาม
ใช่
ใช่ เอาง่ายๆแบบนี้เราเคลียร์แล้วเว้ยแบบนี้เราเคลียร์แล้ว
ใช่
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หาแบบผีอะไรให้เพื่อนมาเล่นวะเนี่ย
เราเล่นแบบมาราธอนจนจบเลยอะ ที่สัส
เที่ยเราเล่นยาวมาจนถึงตี หนึ่ง แต่ตีสอง
ก็คือพวกเราไม่มีนี่พวกเราไม่ได้ใช่ไหม
เออแต่ว่าเราไม่ได้ achievement ด้วย
เหมือน Mimic เป๊ะเลยว่ะไอ้เหี้ย
เอ้ย Mimic ได้ achievement แล้วก็ได้ตะเกียงด้วย แต่แบบนี้ดีแบบนี้ดีทำสวยแล้วก็ mechanic อะไรดีแต่ข้อเสียคือ objective มัน นะไม่ real time เท่าไหร่ ก็ นั่นแหละ